สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันจากกรณีนายณวัฒน์ อิสระไกรศีลซึ่งติดโควิด สิบเก้า แล้วก็ไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลและปรากฏว่าก็ออกมาไลฟ์สด แล้วก็มีอาการเกรี้ยวกราดบอกว่าถูกหมอนั้นเนี่ยไล่ให้ออกจากโรงพยาบาลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับ ซึ่งเรื่องดังกล่าวเนี่ยท้ายที่สุดนั้นก็กลายเป็นเรื่องโอละพ่อเพราะว่ามีการปล่อยคลิปเสียงออกมาว่าหมอนั้นเนี่ยนะครับไม่ได้ไล่นายณวัฒน์แต่เป็นการชี้แจงทำความเข้าใจ แบบสุภาพเป็นอย่างยิ่งนะฮะ ปรากฏว่าเรื่องนี้เนี่ยครับล่าสุดนั้นเนี่ยนะครับ ทางด้าน นายแพทย์วิทิต อัฐเวชกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารโรงพยาบาลปิยเวช ก็ได้ออกมา ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะ บอกว่าเมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา ของคืน ที่ผ่านมานั้น นายณวัฒน์เนี่ยได้แจ้งทีมแพทย์ว่าต้องการจะกลับไปพักที่บ้านของตนเองซึ่งจากการตรวจสอบประวัติการรักษาจึงอนุญาตให้กลับไปพักที่บ้านได้ก่อนหน้านี้นายณวัฒน์เข้ารักษาตัวตั้งแต่วันที่สามกรกฎาคมจากอาการป่วยโควิด สิบเก้า โดยโรงพยาบาลได้รับตัวไว้รักษารวมกว่า ยี่สิบ วันสำหรับอาการป่วยของนายณวัฒน์นั้นเนี่ยนะครับมีบางช่วงของการรักษาเป็นการป่วยที่ค่อนข้างหนักประมาณเหลืองแก่ๆเนื่องจากเชื้อลงปอดจากการเอ็กซเรย์แบบ ซี ที สแกนพบปอดเสียหายบางส่วนแพทย์และพยาบาลได้ช่วยกันรักษาจนอาการดีขึ้นตามลำดับแต่ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ผู้ป่วยที่โรงพยาบาลรับเข้ามามีจำนวนมากเตียงผู้ป่วยก็เริ่มขาดแคลนเนื่องจากว่าจำนวนผู้ป่วยนั้นเนี่ยนะครับมีมากที่รอเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลโดยเฉพาะระยะหลังผู้ป่วยจะเป็นผู้ที่มีอายุมากนอกจากนี้มีผู้ตั้งครรภ์และเด็กเล็กด้วยเชื่อว่าโรงพยาบาลทุกแห่งในกรุงเทพมหานครก็ประสบกับภาวะเดียวกัน ขณะเดียวกันเนี่ยนายณวัฒน์ได้ออกจากโรงพยาบาลไปในช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับ ยืนยันว่าเป็นการกลับบ้านโดยขออนุญาตอย่างถูกต้องและแพทย์ได้จ่ายยาพร้อมอุปกรณ์ให้กลับไปรักษาตัวต่อที่บ้านส่วนที่นายณวัฒน์ถ่ายทอดสดในห้องพักและนายแพทย์วิทิตมองว่าเป็นสิทธิ์ส่วนตัวแต่หากมีการกล่าวพาดพิงถึงองค์กรหรือว่าบุคคลที่สามก็ต้องเป็นผู้รับผิดชอบเองแต่ขณะนี้ยังไม่พบว่ามีการกล่าวหาถึงขั้นทำให้โรงพยาบาลเสียหายยืนยันจะไม่ดำเนินคดีกับนายณวัฒน์รวมทั้งไม่เรียกร้องค่าเสียหายส่วนข่าวที่บอกว่ามีการไล่ออกนายแพทย์วิชัยทวีปวรเดชนั้นก็ไม่เป็นความจริงนะครับเพราะแค่ลาไปพักร้อนชั่วคราวส่วนนายแพทย์ที่เป็นประเด็นหากจะมีการฟ้องร้องก็ถือเป็นสิทธิ์ส่วนบุคคลทางโรงพยาบาลก็ไม่เกี่ยวข้องด้วย ทางด้านนายแพทย์วิทิตยังบอกอีกนะครับว่านายณวัฒน์เนี่ยไม่มีความจำเป็นต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแบบสอดท่อเป็นเพียงการใช้เครื่องช่วยหายใจแบบครอบเพื่อให้ร่างกายได้รับออกซิเจนมากขึ้นซึ่งไม่มีการใส่ตลอดเวลาส่วนการเปิดปิดกล้องวงจรปิดในห้องรักษานายณวัฒน์เปิดปิดตามช่วงเวลาที่แพทย์เจ้าของไข้ร้องขอซึ่งการติดกล้องวงจรปิดเป็นไปตามวิธีการรักษาของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ลดความเสี่ยงระหว่างบุคลากรทางการแพทย์กับผู้ป่วย ส่วนค่ารักษาพยาบาลของนายณวัฒน์ทางโรงพยาบาลจะเรียกเก็บจากประกันที่นายณวัฒน์ทำไว้แต่หากมีส่วนเกินก็จะไปเบิกกับสำนักงานประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช เป็นไปตามหลักการของกระทรวงสาธารณสุขที่ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า จะได้รับการรักษาฟรีสำหรับโรงพยาบาลปิยเวชก็ยังคงมีผู้มีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เข้ารับการรักษาเป็นจำนวนมากโดยโรงพยาบาลเตรียมที่จะตั้งเป็นโรงพยาบาลสนามไว้เพื่อรองรับผู้ป่วยที่กำลังทยอยเข้ามาอย่างต่อเนื่องด้วยนี่ครับเป็นคำชี้แจงนะครับจากทางด้าน คุณหมอนะฮะ นะคุณหมอ วิทิต อรรถเวชกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารโรงพยาบาลปิยเวชนะยืนยันว่าตอนนี้นายณวัฒน์นั้นออกจากโรงพยาบาล ไปรักษาตัวที่บ้านเรียบร้อยแล้วด้วยครับ